จากการที่ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนต้มยำกุ้งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ โดยต้มยำกุ้งของไทย เมนูอาหารเพื่อสุขภาพ มีต้นกำเนิดจากภูมิปัญญาและวิถีปฏิบัติอันประณีตของชุมชนริมน้ำ สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นในทุกระดับของสังคม จนกลายมาเป็นที่รู้จักของทั่วโลก ต้มยำกุ้งยังเป็นเครื่องยืนยันอย่างดีถึงมรดกทางวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ไทย และยังช่วยส่งต่อให้อาหารไทยจานอื่นๆ มีตัวตนในเวทีโลกมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
ผมอุกฤษวงศ์ทองสาลี ประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีครับ การที่ยูเนสโกมา endorse หรือมาแบบสลักหลังให้เรา มันก็ทำให้เราเนี่ยมีตัวตนมากขึ้นในเวทีโลกนำพาไปสู่การค้นหา spice หรือสมุนไพรตัวอื่นๆที่มันดีและเกิดประโยชน์กับร่างกายเรา สิ่งที่มันเกิดขึ้นอันนี้ผมว่ามันเป็นหัวเชื้อที่ดีสำหรับอาหารไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดจันทบุรีนะครับ จังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็กำลังที่จะสมัครเพื่อได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหาร หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Creative City of Gastronomy นะครับ
ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนต้มยำกุ้งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ แรงขับสำคัญที่ทำให้จังหวัดจันทบุรี ลุกขึ้นมาประกาศก้องบอกเล่าเรื่องราว จันทบุรี ภูผาสู่มหานที วิถีคนจันทร์ นำพาไปสู่อาหารจานเด่นจานอร่อย จากความอุดมสมบูรณ์และการอยู่เย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้ โดยการเตรียมสมัครเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกจากอัตลักษณ์ที่สะท้อนศักยภาพการเป็นแหล่งวัตถุดิบด้านอาหารที่สำคัญของประเทศ
สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะให้เราเนี่ยได้รับเรียกการสลักหลังว่าเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหารเนี่ยนะครับ คือเราจะเห็นได้ว่าเมืองจันทร์เนี่ยโดยพื้นเดิมเนี่ยเราเป็นเมืองวัตถุดิบจริงๆ เรามีวัตถุดิบที่ดีมากๆเลย อย่างที่บอกว่าเนี่ยของบนภูเขาเราก็มีของบนพื้นเราก็เยอะของทะเลเราก็อุดมสมบูรณ์ ผมอยากที่จะให้การยอมรับของยูเนสโกเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้พี่น้องคนจันทร์ให้ผู้ประกอบการในเมืองจันทร์เนี่ยได้มองหาสิ่งใหม่ๆนะครับพอเรามีผลไม้เยอะแยะมากมายเลย ไม่ใช่แค่ต้มกวนทอดต้มกวนทอด ทำยังไงต่อไปให้มันมีความเป็น superfruit ให้เป็น superfood ให้มันเป็น future food ต่อไปเพื่อลูกหลานของเราในอนาคต สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในวันนี้เนี่ยครับ เราอะไม่ใช่เมืองมรดกโลก แต่เรากำลังจะสร้างมรดกให้กับโลกใบนี้
การสมัครเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก เป็นการส่งเสียงร้องแทนวัตถุดิบด้านอาหารที่มีอยู่มากมายในจังหวัดจันทบุรี สู่ปฐมบทของการเติมคุณค่า สร้างเสน่ห์ และประกาศก้องว่า จันทบุรีจะสร้างอาหารให้เป็นมรดกโลก เพื่อความยั่งยืนสู่ลูกหลานต่อไป ธัญลักษณ์ ปรางจันทร์ สวทจันทบุรี รายงาน